สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้พามาดูรถบดดิน รถบดถนนครับเนี่ยที่เห็นสองคัน รถบดแบบสั่นสะเทือนครับ มีล้อตะปุ่มด้านหน้านะครับ แล้วก็ล้อเรียบด้านหลังนะตัวตะปุ่มก็จะกด นะครับ ลึกฝังลงไปนะเป็นสลับฟันปลาครับ ให้แน่นนั่นเอง ส่วนตัวด้านหลังก็จะบด ให้เรียบครับนี่ โอ้ สั่นยันตูดเลยครับ <laughs> โอ้ยครับดู อ่ะตัวนี้ครับ เคส ล้อตะปุ่ม นี่ ว่าคันนี้มาใหม่ครับ วันก่อนผมเห็นยังไม่มา นี่ครับ ตัวนี้รถบด HAMM ครับ เหมือนเดิมรุ่นสามสี่หนึ่งศูนย์ ใช้ระบบสั่นสะเทือนครับ จะเป็นความถี่ครับนะความถี่แบบต่ำๆ ประมาณสักสามสิบเฮิร์ตซ์สามสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์ครับ เหมือน ความถี่ของลำโพงนะลำโพงซับนะครับ อ่าอีกคันจอดครับคันนี้ตะปุ่มเหมือนกันนะแต่จอดครับ วันนี้เห็นรถบดมาสามคันครับ มีตัวตะปุ่มสองรวมกับคันนี้นะคันนี้ผมถ่ายตั้งแต่คลิปแรกๆครับ แล้วก็มีล้อเรียบอีกตัวหนึ่ง ไหลยาวเลยนะครับ อ่าวิ่งคู่เลย อ่าตัวนี้ครับ เคสหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เจ็ด นะ อี เอ็กซ์ พี ดี ดูครับบรรยากาศ ย้อนแสงครับ เหมือนทไวไลท์ครับแสงมาส่องมาพอดีเลย ขาวโพลนเลยครับ นะรถเกตเหมือนนะครับรถเกตอ่ะเหมือนจะจอดก็ดูรถบดไปแทนนะ อ่ะส่องคนขับครับ ดูการควบคุม มา วิ่งตาม เลยครับตามหลังเลยเนี่ย ตีคู่ครับ รถเกตจอด อ่ะนี่คือร่องรอยการบดอัดดินครับนี่
ยางเกียดเกียดทางเนี่ย
ดูกันแบบ ใกล้ๆครับทะลุจอ <laughs> โอ้ยสุดยอดครับดู รถบดครับ คลิปนี้จากรถบดถนน รถบดอัดดินนะ เอาใจ สายรถ นะครับเครื่องจักรกลหนักรถก่อสร้างของจริงครับเด็กๆนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่น่าจะชอบครับ รถบดดินรถบดถนนครับ